สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ เพจนักปั่นสายบันเทิงวันนี้พาทุกท่านมาดูบรรยากาศนะครับ ถนนหมายเลข 244 นะครับ เส้นทางหลวงตัดใหม่นะครับ ระหว่าง ทางหลวงหมายเลข 222 นะครับ ศรีวิไลนะครับบึงกาฬ แล้วก็จะเป็นเส้นที่จะไปที่ด่านข้ามพรมแดนนะครับบึงกาฬที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศนะครับ การปั่น นี้ ยอดนะครับ นี่ครับ บรรยากาศบอกเลยว่าสวยงามมาก นี่มาน้องเบียร์มากับพี่นาลี่ครับ มากับพี่นาลี่คู่ใจครับ แล้วก็มา กับ พี่สายไหมนะครับพี่ชนนท์ นะครับแล้วก็พี่เอกชัยนะครับ วันนี้มาเราทั้งหมด5คันนะครับ5ลำ ก็พาทุกท่านมาดูบรรยากาศ สวยๆงามๆนะครับ ก่อนที่จะทำพิธีเปิด นะครับให้ ใช้งานอย่างเป็นทางการนะครับ จน ปลายปีนะครับปลายปี68นี้หรือว่าเดือนธันวาคม2568นั่นเองนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าที่เราเห็นนี้ก็จะเป็น ด่านนะครับ ด่านข้ามพรมแดนบึงกาฬ นี่ ครับ ก็ณจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วิวทิวทัศน์สวยงามฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น เทือกเขาควายนะครับหรือภูเขาควายของสปป.